ช่วงนี้ปุ้ยก็จะคัดแต่รถเลขไมล์น้อยๆมาครับผมเลขไมล์หลักพันหรือหลักหมื่นต้นๆแค่นะครับเลขไมล์เยอะๆไม่ค่อยได้เข้ามาขายแล้วครับแล้วรถทุกคันต้องอยู่ใน warranty ศูนย์5ปี 150,000 โลอย่างเช่นคันนี้รีโวรถตอนเดียวเป็นตัว single cab 2022.23 เลขไมล์ 16,000 โลเป็นหน้าหมูป่าตัว NT นะตัวนี้นะแล้วคันนี้ครับใส่คอกมาให้เดี๋ยวรอชมด้านหลังครับพี่คันนี้ฟิล์มภายใน 40-60 ครับผมคันนี้เป็นฟิล์มเซรามิกแท้ศูนย์เลยนะภายในครับกระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมดกุญแจรีโมทเลขไมล์ 16,000 โลนี่ เครื่องยนต์สตาร์ทเงียบถึงเลยแอร์เย็นครับส่วนนี้นะเบาแอร์ก่อนหนาวจัดเลยวัดรอบวัดความเร็ว นาฬิกาเดี๋ยวตั้งให้ถุงลมคู่หน้าหัวเข่าเบาะหนังครับรอบคันเลยคันนี้กุญแจรีโมทนะเลขไมล์ 16,000 โลไมล์โคตรน้อยแล้วดูคอกครับคันนี้คอกเหล็กแซมเลดครับตัวนี้นะคอกสูงประมาณเมตร 20ตัวนี้นะเหล็กแซมเลดนะ Z Edition สีสวยสีเดิมทั้งหมดตัวนี้กั้นคอกท้ายมีให้แม็กไลเนอร์มีให้โลโก้ TOYOTA นะช่วงล่างครับแหนบเดิมแต่คันนี้ใส่กระทะผ่าให้ยางบรรทุก4เส้นเลยครับยางใหม่นะตัวนี้นะสภาพสวยมาดูฝั่งนี้ เนียนเนียนไม่มีรอยสวยจัดเลยพี่เลขไมล์ 16,000 โลรถปี 2022.23 เครื่องยนต์ 2.4 ตัว NT หัวฉีด IR ห้องเครื่องเดิมๆน็อตฝาเดิมเหมือนเดิมนะคันนี้นะแข่งกันความร้อนหม้อน้ำจุด mark ดูครับกระปุกน้ำมัน power ยังสีเหลืองสวยอยู่เลยแผ่นเพจสวยเนียนเลยแขนซ้ายแขนขวาเดิมหมดแล้วประกันเลยคันนี้ครับ warranty ศูนย์อยู่ครบเลย5ปี100,000หมดเลยเลขไมล์16,000 โลราคาครับผม 455,000 บาทจัดไฟแนนซ์ส่ง 8,000 กว่าบาทขับรถวิ่งหาเงินได้เป็นล้านครับผม